สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยที่วันนี้พี่ไผ่เนาะได้ถึง2รางวัลเลยเหรอ
โอ้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจตั้งแต่วันแรกที่ เข้ามาทำก็เรียกว่าเข้ามาเดินบนเส้นทางถนนของ คนทำเพลง นะครับแล้วก็จนถึงวันนี้ก็ยังได้รับกำลังใจที่ดีแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณรางวัลที่ทรงเกียรติ
ค่ะ ค่ะ
มากๆนะครับกับ คมชัดลึกนะครับลูกทุ่งอวอร์ดครั้งนี้ซึ่งอยากจะบอกว่า เป็นเหมือนกำลังใจให้กับคนทำงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง
ค่ะ
นะครับรางวัลนี้ก็ขาดไม่ได้เลยก็คือแฟนเพลงทุกคน นะครับที่ช่วยกันมอบคะแนนเสียงนะครับจนได้มีโอกาสได้รับถึง2รางวัลก็ จริงๆรางวัลนี้ผมว่าเป็นของทุกคนนะครับที่ทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทั้งหมดนะครับก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกคนด้วยทั้ง GMM Grammy แล้วก็ Grammy Gold แล้วก็คมชัดลึกอวอร์ดลูกทุ่งอวอร์ดครับ
ค่ะ และตอนจะได้ติดตามผลงานอะไรพี่ไผ่เร็วๆนี้ไหมคะ
ตอนนี้ก็มีเพลงใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งเป็นอัลบั้มชุดใหม่อยากซื้อบ้านนอกให้แม่
ค่ะ
นะครับซึ่งปล่อยออกมาทั้งหมด6เพลงนะครับแล้วก็เป็นละครเรื่องใหม่ที่กำลังจะถ่ายทำนะครับดั่งธรณีทางช่องวัน
กับพี่ต่ายเอา
พี่ต่ายใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
เร็วๆนี้
เห็นว่าทำธุรกิจอยู่ด้วยตอนนี้ฝากธุรกิจหน่อยไหมคะ
<laughs> ก็จริงๆแล้วการทำธุรกิจผมว่ายุคทุกวันนี้มันต้องทำควบคู่กับงานเราไปด้วย นะครับผมเชื่อว่าใครที่มีความสนใจเรื่องของธุรกิจเนี่ย ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเปิดโอกาสแล้วก็เปิด ทัศนคติในการคิดเดินเข้าไปหาผู้รู้เราก็ปรึกษานะครับคือผมเองไม่ได้เก่งเรื่องของธุรกิจแต่วันนี้คือ เราไม่รู้จริงๆว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับแต่ว่าเรา ป้องกันไว้ก่อน นะครับเผื่อวันหนึ่งถ้าสมมติว่าเราทำงานตรงนี้ไม่ได้นะครับธุรกิจก็ยังสามารถดูแลครอบครัวไปได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าธุรกิจของเราจะสำเร็จหรือเปล่านะครับแต่ว่าวันนี้ก็พยายามทำให้มันเต็มที่ที่สุดนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ฝากช่องทางการติดตามพี่ไผ่หน่อยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีช่องทางในเรื่องราวของการติดตามเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็น Grammy Gold Official นะครับไผ่พงศธร Official ไผ่พงศธรโอ้เยอะมากเลยนะครับทั้งแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็รวมไปถึง YouTube ต่างๆนั่นนะครับครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอถ่ายภาพนิ่งนึงนะคะ
ได้